วันคเณศจตุรถี เป็นวันคล้ายวันเกิดขององค์พระพิฆเนศ ซึ่งในปี 2566 เริ่มต้นตั้งแต่วันอังคารที่ 19 กันยายน จนถึงวันพฤหัสที่ 28 กันยายน เป็นทั้งหมด 10 วัน ใครที่บูชานับถือองค์พระพิฆเนศจึงไม่ควรพลาดการสักการะบูชา โดยปกติทุกๆ เทศกาลจะมีพิธีโสฬสโปจาร คือการสรงด้วยนมด้วยน้ำผึ้ง การบูชาด้วยดอกไม้และเครื่องบูชาต่างๆ ตามด้วยสวดมนต์ที่เรียกว่า คเณศาธรวสีรสะ หรือคเณศอุปนิษัทในคัมภีร์พระเวท และทำการบูชาด้วยประทีปหรืออารตีไฟ สิ่งที่ต้องเตรียมในการสักการะบูชา น้ำปัญจอมฤต ผลไม้มงคล 1 3 5 7 9 อย่างตามที่สะดวกเลยค่ะ ดอกไม้ พวงมาลัย เทียน และที่อารตีไฟ ขั้นตอนการบูชาองค์พระพิฆเนศ เริ่มต้นด้วยการสรงน้ำปัญจอมฤต เริ่มสรงด้วยน้ำสะอาด สรงนมสด สรงนมเปรี้ยวหรือโยเกิร์ต สรงน้ำผึ้ง และสรงเนยกี ตามด้วยการโปรยผงกุมกุม หลังจากสรงน้ำแล้ว ล้างด้วยน้ำอุ่นหรือน้ำสะอาด แล้วใช้ผ้าสะอาดเช็ด ตอนเราสรงน้ำก็ควรจะสวดบทองค์พ่อที่เราถนัดระหว่างพิธีจนเสร็จ เพื่อให้จิตเราเบิกบานและรำลึกถึงองค์พ่ออยู่เสมอ หลังจากนั้นก็นำของบูชาทั้งหมดที่จัดเตรียมไว้ มาจัดวางให้สวยงาม พวงมาลัยคล้องที่พระกร ประดับด้วยดอกไม้ ถวายเครื่องสักการะ ผลไม้ หรือขนมที่เราเตรียมมา ประดับด้วยเทียนหรือประทีป หลังจากจัดวางเครื่องถวายเสร็จแล้ว ให้จุดกำยาน ต่อด้วยจุดเทียน และนำผงกุมกุมมาเจิมที่หน้าผาก อาวุธ มือทั้งสองข้างขององค์พ่อ สวดบูชาองค์พ่ออย่างต่ำเก้าจบ ถ้าสวด 108 จบได้จะดีมากค่ะ โอม เอกทันตาย วิทมเห วักรตุนตาย ธีมหิ ตันโน ตันติ ประโจทยาต ขั้นตอนสุดท้ายคือการอารตีไฟ จุดไฟอารตีแล้วก็ร้องสรรเสริญองค์พ่อค่ะ หลังจากร้องสรรเสริญองค์พ่อเสร็จ ให้เราขอพรเพียงหนึ่งข้อเท่านั้น ตั้งจิตให้นิ่ง นึกภาพให้ชัด ขอพรให้หนักแน่น จิตใจเบิกบาน ให้คุณรู้เลยว่าพรนั้นสำเร็จแล้ว พิธีโสฬสโปจารก็เสร็จสิ้นแล้วค่ะ ขอให้ทุกท่านโชคดีมีโชคกันถ้วนทั่ว รับพรจากองค์พ่อดั่งใจปรารถนา อย่าลืมกดหัวใจ กดติดตาม แล้วก็กดแชร์ให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ